สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะคะในช่วงตรวจสอบรอบกรุงค่ะอาทิตย์ที่ผ่านมาเราได้นำเสนอเรื่องราวของแผงค้าที่อยู่บนทางเท้าในย่านสยามสแควร์ไปค่ะสำหรับอาทิตย์นี้เราก็จะยังคงอยู่กันที่จุดเดิมนะคะแต่ว่าเป็นเรื่องที่ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากสังคมหลังจากที่ปรากฏภาพในโลกออนไลน์ที่แสดงให้เห็นว่ามีขยะอยู่เกลื่อนพื้นถนนหลังจากที่เก็บแผงค้าไปแล้วค่ะหลังจากที่ภาพนั้นถูกแชร์ออกไปผลปรากฏว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักค่ะวันนี้ดิฉันได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพร้อมกับพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าในจุดนี้ด้วยค่ะว่าพวกเขามีความรู้สึกกับเหตุการณ์นี้อย่างไรแล้วข้อเท็จจริงเรื่องนี้ก็จะเป็นอย่างไรด้วยค่ะวันนี้ดิฉันมีรายละเอียดทั้งหมดมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
ปัญหาขยะมักจะพบเห็นได้ทั่วไปในพื้นที่ที่เป็นแหล่งการค้าของกรุงเทพมหานคร สยามสแควร์ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ประสบปัญหานี้ โดยเฉพาะแผงค้าบนทางเท้า โดยเมื่อเดือนที่ผ่านมาในโลกออนไลน์มีกระแสโจมตีผู้ค้าว่าสร้างความสกปรกให้กับสถานที่ ซึ่งเหตุการณ์นี้เริ่มจากการแชร์ภาพเศษขยะที่ถูกทิ้งเกลื่อนถนนหลังการเก็บแผงค้า ธนชัยเกตทัศน์ผู้ค้าที่ตั้งแผงขายบนทางเท้าแห่งนี้บอกว่าตั้งแผงขายมานานแล้วและไม่เคยมีเรื่องแบบนี้และคิดว่าน่าจะเป็นการกลั่นแกล้งเพื่อต้องการให้กลุ่มผู้ค้าย้ายออกจากพื้นที่
ผมว่ามันเป็นการเสแสร้งมากสำหรับการลงมีเดียที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่า ภาพลักษณ์แห่งความเป็นจริงอย่างที่คุณมาดูอยู่อย่างเงี้ย คุณก็เห็น และเราก็ทำเป็นแบบธรรมชาติเดิมๆพอหลังจากดำเนินการเก็บร้านกันแล้วเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่มากวาดเห็นไหมฮะอย่างที่คุณเห็นอยู่เนี่ยแหละ
จากการสอบถามถึงระเบียบการจัดเก็บขยะในจุดนี้จากผู้ค้าพบว่าที่ผ่านมาเคยจ้างกวาดขยะในราคาเดือนละ10 บาทต่อแผง ต่อมาได้เกิดปัญหากับคนรับจ้างจนต้องยกเลิกไป
ก็คือคนเขาไม่เข้าใจอย่างเงี้ยพอคนเห็นว่ามีคนมาขอมาเดินเก็บเงินทุกวันวันละ10 บาท20 บาทแต่เขาไม่รู้ว่าเอาเงินไปทำอะไรแต่จริงๆแล้วเขาคือเขาจ้างคนมาเพื่อมาเก็บ มาเคลียร์พื้นที่ให้เรามาเก็บขยะให้เราคือมันเหมือนกับตลาดเลิกทุกที่แหละค่ะพอถึงเวลาปุ๊บอะ เขาก็เก็บ มันก็จะมีคนมาเก็บอยู่แล้ว พอเตงลองจากเลยสักตี 2ตี 3มาดูสิปกติเลยเขาก็จะเป็นพื้นที่สะอาดสะอาด
จากการเฝ้าติดตามพื้นที่หลังเก็บแผงค้าในจุดดังกล่าวพบว่ามีการแบ่งเขตความรับผิดชอบการทำความสะอาดต่างกันออกไปบางจุดผู้ค้าต้องช่วยกันเก็บเองแต่บางจุดได้ว่าจ้างคนมาเก็บกวาด ขณะที่เขตปทุมวันบอกว่าได้จัดเจ้าหน้าที่มาทำความสะอาดทุกวันแต่เนื่องจากเจ้าหน้าที่มีน้อยทำให้ดูแลไม่ทั่วถึง
ปกติแล้วทางพื้นที่ตรงบริเวณดังกล่าวเนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบของ สำนักงานทรัพย์สินของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ จะต้องดูแลในเรื่องของการทำความสะอาดพื้นที่เพราะว่าทางทรัพย์สินก็ยังอ้างเรื่องของกรรมสิทธิ์ในเรื่องพื้นที่อยู่ ซึ่งถ้าสมมติว่าเป็นกรรมสิทธิ์ในพื้นที่ของจุฬาก็ต้องมีคนก็จัดเจ้าที่เข้ามาดำเนินการในเรื่องของการทำความสะอาดบริเวณต่างๆครับแต่ว่าจริงๆแล้วทางเราก็ไม่ได้ละเลยนะครับหมายว่าทางสำนักงานเขตเนี่ยก็คิดว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นทางเท้าสาธารณะซึ่งใช้กันมานานแล้วโดยจัดเป็นประจำทุกวันวันละ3 รอบนะครับ
ปัญหาขยะนี้ไม่เพียงเป็นหน้าที่ของกรุงเทพมหานครเท่านั้น แต่ยังต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของผู้ซื้อและผู้ค้าที่ต้องช่วยกันรักษาความสะอาด จิราพรคูหาการถ่ายภาพและรายงาน
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะคะว่าเพราะอะไรในจุดนี้ถึงไม่มีถังขยะสักใบเดียวค่ะทางสำนักงานเขตได้ชี้แจงกับเราเข้ามาว่าเป็นเพราะเรื่องของความปลอดภัยจึงไม่สามารถนำถังขยะมาตั้งในจุดนี้ได้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วจึงเป็นหน้าที่ของพ่อค้าแม่ค้าและทุกๆคนที่มาใช้พื้นที่ในการซื้อสินค้าในจุดนี้นะคะที่จะต้องนำขยะค่ะกลับแล้วก็ไปทิ้งในจุดที่มีถังขยะตั้งอยู่ค่ะ ค่ะคุณนิชาค่ะและนี่คือช่วงตรวจสอบรอบกรุงที่มีมาฝากในวันนี้ค่ะ
ต้องบอกว่าปัญหานี้นะคะจะแก้ได้ต้องพึ่งบรรดาพ่อค้าแม่ค้าโดยเฉพาะเลย เพราะว่าพวกเขาเป็นคนใช้พื้นที่ตรงนั้น
ค่ะ
ก็ควรที่จะนำขยะไปทิ้งด้วยนะคะ เพื่อที่จะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่แผงค้าของเขาเอง รวมไปถึงย่านสยามสแควร์ด้วยค่ะ
ค่ะ และทั้งหมดคือช่วงตรวจสอบรอบกรุงที่มีมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันจิราพรคูหาการลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ